โอเค เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เอาซะ ไม่กล้าแกะแรง โคตรทนุถนอม นะครับ มันคือกิฟต์จากฮงไคนั่นเองนะฮะ ซึ่งลืมไปละว่า ลงทะเบียนไว้เมื่อไหร่ ของว่างฮงไค โอเค มันก็คือของว่างจริงๆอะแหละ เอาวะกูได้ขนมกินเพิ่มละ กล่องนะครับ สุดยอด miHoYo มันเป็น HoYoverse แล้วไม่ใช่เหรอวะ ไม่หรือคนละค่ายไม่รู้ช่างแม่ง โอเค สาระมันอยู่ที่นี่เว้ย อันนี้ อันนี้คือสาระสำคัญนะครับ นี่ติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์ไอเคียนะ นี่โปสเตอร์ หรือโปสการ์ดวะ อ๋อ โอเคสุดยอด เอาอะสาระมันอยู่ที่ตรงนี้จริงๆ อันนี้ก็น่าจะเป็น อะคริลิก เออ น่าจะเป็นอะคริลิกนะครับ อือหือ ภาษาจีนเต็มจอกูอ่านไม่ออก มัน for sale อะคริลิก เป็น stand เหรอวะ หรือเป็นแค่แผ่นอะคริลิกเฉยๆน่าจะแค่อะคริลิกเฉยๆ โอเค ก็เท่านี้ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก <laughs> โอเค